สวัสดีครับ เรามาเจาะลึกสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาที่กำลังต้องบอกว่าร้อนระอุสุดๆ กันเลยดีกว่าครับ ข้อมูลทั้งหมดที่เราจะคุยกันวันนี้นะครับ ก็มาจากแหล่งข่าวบทวิเคราะห์ แล้วก็แถลงการณ์ต่างๆ ที่ออกมาล่าสุดเลย คือวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรื่องมันเริ่มจากภาพภาพหนึ่งที่คนแชร์กันเยอะมาก คือภาพนาวิกโยธินของเรา บุกเข้าไปคุมพื้นที่คาสิโนที่ทอมอดา แล้วแป๊บเดียวก็มี F-16 บินมาทิ้งระเบิดตุ้ม แต่ที่มันแปลกก็คือควันระเบิดนะครับ มันใหญ่มากใหญ่แบบผิดปกติจนทุกคนสงสัยว่า เอ๊ะ เราใช้อาวุธอะไรกันแน่ ทำไมมันถึงรุนแรงขนาดนั้น นี่เลยเป็นโจทย์ใหญ่ของเราวันนี้ครับว่า ตกลงแล้วที่สู้ๆกันอยู่เนี่ย มันเป็นแค่เรื่องกระทบกระทั่งกันตามชายแดนเหมือนเมื่อก่อน หรือว่ามันมันกลายเป็นสงครามแบบใหม่ไปแล้ว
ประเด็นเรื่องควันระเบิดที่คุณว่ามานั้นเลยค่ะ คือจุดเริ่มต้นที่น่าสนใจที่สุด มีการวิเคราะห์จากเพจ thai armed force dot com ที่มองได้คมมาก เขาบอกว่าระเบิดที่ใช้ก็น่าจะเป็นระเบิด เอ็ม เค แปดสิบสอง ขนาด ห้าร้อย ปอนด์ธรรมดาธรรมดาที่เรามีใช้อยู่นี่แหละค่ะ
อ๋อครับอยู่
คือคลังอาวุธกับกระสุนที่กองทัพกัมพูชาเอาไปซุกไว้ในนั้นค่ะ พอลูกระเบิดแรกลงไปโดนเป้า มันเลยไปจุดชนวนให้ของข้างในระเบิดตามเป็นลูกโซ่ ที่เขาเรียกกันว่า secondary explosion
Secondary explosion การระเบิดทุติยภูมิ
ใช่ค่ะ ซึ่งนี่คือจิ๊กซอว์ชิ้นที่สำคัญมาก ๆ เลย มันบอกเราว่าเป้าหมายที่เห็นอยู่ ไม่ใช่แค่ตึกคาสิโนธรรมดา แต่มันเป็นฐานที่มั่นทางทหารที่ใช้ธุรกิจบังหน้า และนี่แหละค่ะ คือประตูที่เปิดเราไปสู่เรื่องสงครามไฮบริด และเอ่อสิ่งใหม่ที่กองทัพไทยบัญญัติศัพท์ขึ้นมาเองเลยว่ากองทัพสแกมเมอร์
โอ้โห พอฟังแบบนี้แล้วภาพชัดขึ้นเยอะเลยครับ แสดงว่ามันมีอะไรมากกว่าที่เราเห็นจากข่าวผิวเผินมากๆ ผมว่าคนส่วนใหญ่ พอได้ยินว่าเป้าหมายคือคาสิโน คงจะงงกันหมดนะครับ มันฟังดูไม่เหมือนเป้าหมายทางทหารเลยสักนิด อะไรคือเบื้องหลังของการตัดสินใจที่ดูแปลกมากอันเนี้ยครับ แล้วที่พูดถึงสงครามไฮบริดเนี่ย มันคืออะไรกันแน่
ใช่ค่ะ มันดูแปลกมาก แต่นี่คือหัวใจของยุทธศาสตร์ใหม่เลย บทวิเคราะห์จากทั้ง Bloomberg และ Post Today ก็พูดตรงกันว่า นี่คือการยกระดับปฏิบัติการไปสู่สงครามลูกผสมหรือ Hybrid Warfare ถ้าเราดูเป้าหมายอื่น ๆ ที่ถูกโจมตีนะ นอกจากคาสิโนธรรมดาแล้วก็ยังมีโรงแรมหรูรีสอร์ทอีกอย่างน้อย หก แห่ง
โรงแรมกับรีสอร์ทด้วยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยจากข้อมูลข่าวกรองบอกว่ามันเป็นแค่ฉากหน้า
ฉากหน้า
เป็นฉากหน้าของพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์กับเครือข่ายสแกมเมอร์ระดับโลก คือข้างนอกดูเป็นโรงแรมหรู แต่ข้างในนี้คือศูนย์บัญชาการการรบดีๆ นี่เอง มีห้องควบคุมโดรน มีเซิร์ฟเวอร์ แล้วก็อย่างที่บอกคือเป็นคลังแสงย่อมๆเลยด้วย
โห เท่ากับว่าเราไม่ได้กำลังโจมตีสถานที่พลเรือน แต่เรากำลังโจมตีฐานทัพที่ปลอมตัวมา
ถูกต้องค่ะ และจุดที่น่าทึ่งมาก ๆ ในทางยุทธศาสตร์คือ วิธีการเล่าเรื่องของกองทัพไทยต่อชาวโลก เขาไม่ได้บอกว่าเรากำลังโจมตีกัมพูชา แต่เขาบอกว่าเรากำลังทำลายฐานปฏิบัติการของกลุ่มมิจฉาชีพข้ามชาติ ที่ลักลอบใช้อาคารพลเรือนเป็นฐานที่มั่นทางการทหาร
อืม
การวางกรอบแบบนี้มันฉลาดมากนะคะ เพราะมันช่วยลดแรงกดดันจากนานาชาติเรื่องการโจมตีเป้าหมายพลเรือนไปได้เยอะเลย คือเปลี่ยนมุมมองของเหตุการณ์ไปทั้งหมด
พอฟังแบบนี้แล้ว ผมนึกถึงบทความของคุณประวิทย์โรจนพฤกษ์ใน Khaosod English ขึ้นมาทันทีเลย เขาตั้งคำถามได้จี้ใจดำมากว่า ตกลงแล้วเรากำลังรบกับใครกันแน่ กองทัพกัมพูชา หรือกองทัพสแกมเมอร์ มันเป็นการเปลี่ยนมุมมองที่น่าทึ่งจริง ๆ แล้วก็ไปตรงกับที่เพจ Facebook ของกองทัพภาคที่ สอง โพสต์เลยนะ ที่เขาเขียนเป็นภาษาอังกฤษตัวใหญ่ ๆ เลยว่า Scam Army equal global threat Thailand on the front line กองทัพสแกมเมอร์คือภัยคุกคามระดับโลก และไทยคือแนวหน้าผู้พิทักษ์ โหมันคือการเปลี่ยนบทบาทตัวเองจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะเนี่ย
ใช่เลยค่ะ การสร้างเรื่องเล่าหรือ narrative แบบนี้คือการพลิกเกมอย่างสมบูรณ์ มันเปลี่ยนสถานะของไทยจากประเทศที่อาจจะถูกมองว่าเป็นผู้รุกรานในสงครามชายแดนแบบเดิมๆ ให้กลายมาเป็นผู้พิทักษ์ด่านหน้าของโลก ในการต่อสู้กับภัยคุกคามที่ทุกประเทศก็โดนเหมือนกัน
ครับ
ก็คือ แก๊งอาชญากรรมไซเบอร์ ซึ่งมันทำให้การกระทำของเราดูมีความชอบธรรมในสายตาชาวโลกมากขึ้นเยอะเลย
แสดงว่าการรบกันในสนามจริงเนี่ยมันเป็นแค่ส่วนเดียวของเรื่องราวทั้งหมด เพราะดูเหมือนว่าสงครามอีกรูปแบบหนึ่ง มันเริ่มมาก่อนหน้านั้นนานแล้วด้วยซ้ำผมหมายถึงสงครามในโลกดิจิทัลนะครับ
แน่นอนค่ะ เผลอๆ สงครามไซเบอร์อาจจะเริ่มก่อนกระสุนนัดแรกดังขึ้นด้วยซ้ำ ข้อมูลจาก Cyber Defense Wire บอกว่าตั้งแต่มีการปะทะกันเล็กๆ น้อยๆ ตั้งแต่เดือนพฤษภาคม สงครามไซเบอร์ก็ตามมาติดๆ เลย และไม่ใช่การแฮ็กกันเล่นๆ นะคะ มันดูมีการจัดตั้ง มีการวางแผนอย่างดีเลย
จริงจังขนาดไหนครับ พอจะมีตัวอย่างให้เห็นภาพชัดๆไหมครับ
เอาที่เห็นชัดๆ เลยก็คือมีกลุ่มแฮกเกอร์ชาตินิยมของทั้งสองฝั่งออกมาเคลื่อนไหวกันเต็มที่ ฝั่งกัมพูชาก็จะมีกลุ่มที่ชื่อ AnonSec ส่วนของไทยก็มี Black Eye Thai กลุ่ม AnonSec นี่เขาอ้างเลยนะคะว่าแค่ สอง สัปดาห์หลังเหตุปะทะเมื่อเดือนพฤษภาคม เขาโจมตีเป้าหมายในไทยไป เจ็ดสิบสาม ครั้ง
เจ็ดสิบสาม ครั้ง
ข้อมูลเข้าไปถล่มเว็บจนล่มมากกว่า สองร้อยยี่สิบสาม ล้านครั้งภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
สองร้อยยี่สิบสาม ล้านครั้งในวันเดียว นี่มันนี่มันไม่ใช่ระดับมือสมัครเล่นแล้วนะครับ มันคือการตั้งใจจะปิดปากสื่อในช่วงเวลาที่สถานการณ์กำลังตึงเครียดเลยนะเนี่ย แล้วที่มันกระทบการเมืองบ้านเราจังๆ ก็มีเรื่องคลิปเสียงหลุดด้วยใช่ไหมครับ
เรื่องนั้นก็เป็นอีกตัวอย่างของการใช้ข้อมูลเป็นอาวุธค่ะ การปล่อยคลิปเสียงที่อ้างว่าเป็นการสนทนาระหว่างอดีตนายก แพทองธารชินวัตรกับฮุนเซน มันสร้างความสับสนวุ่นวายทางการเมืองในไทยได้รุนแรงมาก ไม่ว่าคลิปนั้นจะจริงหรือปลอมก็ตามนะ แต่มันถูกปล่อยออกมาในช่วงเวลาที่เปราะบางที่สุด เพื่อหวังผลทางการเมืองโดยตรง นี่คือ information warfare หรือสงครามข้อมูลข่าวสารของจริง
แล้วมันก็ไม่ได้มีแค่การแฮ็กเว็บหรือปล่อยคลิปอย่างเดียวใช่ไหมครับ ผมเห็นข่าวเรื่อง fake news ระบาดหนักมาก
หนักเลยค่ะ เรียกว่าเป็นสงครามข่าวสารเต็มรูปแบบที่วิ่งคู่ขนานไปกับปฏิบัติการทางทหารเลย ฝั่งไทยนี่ ศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมต้องออกมาเตือนประชาชนรัวๆเลย ให้ระวังข่าวลือประเภท ไทยเตรียมบุกยึดกัมพูชา หรือทหารไทยเข้าเสียมราฐแล้วอะไรทำนองนี้
อืม
ส่วนฝั่งกัมพูชาก็ปล่อยข่าวว่าเครื่องบิน F-16 ของไทย ไปทิ้งระเบิดใส่เมืองปอยเปตซึ่งเป็นเมืองที่มีคนอยู่เยอะมาก จนกระทรวงการต่างประเทศเราต้องรีบออกมาปฏิเสธทันที แล้วย้ำว่าเป้าหมายของเราคือคลังอาวุธที่ซ่อนอยู่ในคาสิโน ไม่ใช่พื้นที่พลเรือน ที่น่ากลัวขึ้นไปอีกคือ เดี๋ยวนี้เขาใช้เทคโนโลยี เอ ไอ สร้างเสียงปลอมเลียนแบบเสียงผู้นำได้เนียนมากๆ เพื่อสร้างความสับสนให้คนในประเทศตัวเอง คือมันสู้กันทุกมิติทุกแพลตฟอร์มจริง ๆ
ฟังดูแล้วมันซับซ้อนมากเลยนะครับ ทั้งรบกันจริง ทั้งรบกันในเน็ตปล่อยข่าวปลอมใส่กัน แต่ท่ามกลางความวุ่นวายทั้งหมดนี้ มันมีเรื่องที่ผมแปลกใจอยู่อย่างหนึ่ง คือปกติเวลาเกิดเรื่องใหญ่ขนาดนี้ในภูมิภาคเราสองมหาอำนาจอย่างอเมริกากับจีนต้องรีบออกมาเบรกแล้ว เรียกร้องให้หยุดยิงทันที แต่ทำไมครั้งนี้มันเงียบผิดปกติ บทวิเคราะห์ของ Bloomberg ถึงกับใช้คำว่า tacit green light หรือแปลว่าการให้ไฟเขียวแบบเงียบๆเลยนะ ทำไมจู่ๆทั้งสองประเทศถึงดูเหมือนจะปล่อยให้ไทยจัดการเรื่องนี้ได้สะดวกขึ้นครับ
คำถามนี้สำคัญมากค่ะ เพราะมันคือตัวแปรที่ทำให้ปฏิบัติการนี้เกิดขึ้นได้ ถ้าเราลองเอาข้อมูลหลาย ๆ ส่วนมาต่อกัน จะเห็นภาพชัดขึ้นมากเลยค่ะ เริ่มจากฝั่งอเมริกาก่อน เป้าหมายหลายแห่งที่ไทยโจมตี โดยเฉพาะพวกคาสิโนกับรีสอร์ทหรูเนี่ย มันมีเจ้าของเป็นนายทุนใหญ่ที่ใกล้ชิดกับฮุนเซน
ครับ
ซึ่งคนกลุ่มนี้หลายคนเคยโดนอเมริกาขึ้นบัญชีคว่ำบาตรหรือ sanction มาก่อนแล้ว ในข้อหาทุจริต คอร์รัปชัน แล้วก็พัวพันกับเครือข่ายอาชญากรรมข้ามชาติ
อ๋อ
มือทำโดยตรงไม่ได้ มันเลยสอดคล้องกับผลประโยชน์ของเขาพอดี
โอเค ฝั่งอเมริกาพอจะเข้าใจได้ครับว่ามันสอดคล้องกับผลประโยชน์เขา แต่ที่ผมยังสงสัยคือจีนนี่สิครับ เพราะภาพที่เราเห็นตลอดมาคือ จีนหนุนหลังกัมพูชาเต็มที่ มีการลงทุนมหาศาล แล้วทำไมครั้งนี้ถึงดูเหมือนจะยอมให้ไทยทำแบบนี้ได้
สำหรับจีนสถานการณ์จะซับซ้อนขึ้นไปอีกขั้นค่ะ คือจีนมีสองบทบาทในเรื่องนี้เลย ในด้านหนึ่ง จีนคือผู้เสียหายรายใหญ่ที่สุดจากแก๊งสแกมเมอร์พวกนี้
จริงด้วย
คนจีนโดนหลอกจนหมดตัวไปไม่รู้เท่าไหร่แล้ว เพราะฉะนั้นจีนสนับสนุนการปราบปรามของไทยแบบออกนอกหน้าเลยนะคะ ถึงขนาดส่งผู้ช่วยรัฐมนตรีกระทรวงความมั่นคงสาธารณะมาคุยที่ไทย แล้วก็พูดตรงๆเลยว่า รัฐบาลกัมพูชาน่ะมีผลประโยชน์ทับซ้อนกับขบวนการพวกนี้ แต่ในอีกด้านหนึ่ง จีนก็ไม่อยากให้เรื่องมันบานปลายจนกลายเป็นสงครามเต็มรูปแบบ
ครับ
เพราะมันจะกระทบกับโครงการลงทุนมหาศาลของเขาในภูมิภาค โดยเฉพาะโครงการหนึ่งแถบหนึ่งเส้นทาง ที่กัมพูชาเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญ ถ้าเกิดสงครามใหญ่ขึ้นมา เงินที่ลงทุนไปก็สลายหมด
อ๋อ เข้าใจแล้ว ก็เลยกลายเป็นว่าจีนมีสองหน้า คือด้านหนึ่งก็เชียร์ให้ไทยลุยปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์ แต่อีกด้านก็คอยดึงดึงไว้ไม่ให้มันแรงเกินไปจนกลายเป็นสงครามใหญ่
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ เราเลยเห็นจีนพยายามเข้ามาแสดงบทบาทเป็นผู้ไกล่เกลี่ยไปพร้อมๆกัน คือสนับสนุนให้ไทยจัดการปัญหา แต่ก็คอยควบคุมสถานการณ์ไม่ให้ไฟสงครามมันลามจนควบคุมไม่ได้ สรุปง่ายๆก็คือ การที่ไทยลุกขึ้นมาจัดการปัญหานี้ มันดันไปสอดคล้องกับผลประโยชน์ของทั้งสองมหาอำนาจอย่างพอดิบพอดี
อืม
มันเลยเปิดพื้นที่ให้ไทยสามารถดำเนินปฏิบัติการได้มากกว่าที่เคยเป็นมา โดยมีแรงต้านจากภายนอกน้อยกว่าที่ควรจะเป็นมากค่ะ
มิน่าล่ะครับ ปฏิบัติการถึงเดินหน้าไปได้ขนาดนี้ และผลกระทบที่เกิดขึ้นกับกัมพูชาเองล่ะครับ การที่ไทยสร้างภาพว่ากัมพูชาเป็นฐานของกองทัพสแกมเมอร์เนี่ย มันส่งผลกระทบอะไรที่เป็นรูปธรรมกับเขาบ้างไหมครับ
รายยักษ์ใหญ่ของจีน เทียบได้กับ Agoda หรือ Booking ดอท คอม ของโลกตะวันตกเลย
ทริป ดอท คอม เนี่ยผมเคยใช้อยู่ เกิดอะไรขึ้นกับเขาครับ
เรื่องมันน่าทึ่งมากค่ะ คือ ทริป ดอท คอม เนี่ยเพิ่งจะเซ็นสัญญาความร่วมมือครั้งใหญ่กับรัฐบาลกัมพูชาไปเมื่อวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ครับ
เพื่อโปรโมทการท่องเที่ยวของกัมพูชาให้กับนักท่องเที่ยวจีน แต่หลังจากเซ็นสัญญาไปได้แค่ สิบหก วัน
สิบหก วัน
ค่ะ ทริป ดอท คอม ต้องรีบออกมาประกาศระงับข้อตกลงนั้นทันที เหตุผลหลักก็เพราะว่าเกิดกระแสต่อต้านอย่างหนักจากผู้ใช้งานชาวจีนกับชาวไทยในโซเชียลมีเดีย คือคนกลัวว่าถ้าใช้แอปนี้จองไปเที่ยว หรือให้ข้อมูลส่วนตัวกับระบบที่เชื่อมกับกัมพูชา ข้อมูลจะรั่วไปถึงมือแก๊งสแกมเมอร์ จนเกิดการบอยคอตเรียกร้องให้ลบแอปกันเลยทีเดียว
แค่ สิบหก วันเองแหละครับ จากดีลใหญ่กลายเป็นดีลล่ม นี่มันคือผลกระทบที่จับต้องได้จริง ๆ จากภาพลักษณ์สแกมโบเดียที่คนเริ่มเรียกกัน
ใช่ค่ะ กรณีนี้มันแสดงให้เห็นพลังของความกลัวในยุคดิจิตอลเลย ว่ามันสามารถทำลายเศรษฐกิจได้รุนแรงและรวดเร็วกว่ามาตรการคว่ำบาตรของรัฐบาลเสียอีก เพราะมันเป็นการตัดสินใจของผู้บริโภคโดยตรง ภาพลักษณ์และความน่าเชื่อถือกลายเป็นเรื่องคอขาดบาดตายสำหรับเศรษฐกิจยุคใหม่ไปแล้ว และที่ยิ่งซ้ำเติมสถานการณ์ให้แย่ลงไปอีกก็คือ การที่ไทยเป็นเจ้าภาพจัดประชุมระดับนานาชาติ ชื่อ International Conference on the Global Partnership Against Online Scams
อืม
โดยร่วมมือกับ ยู เอ็น โอ ดี ซี ซึ่งเป็นหน่วยงานของสหประชาชาติ มีผู้แทนจากกว่า หกสิบ ประเทศทั่วโลกบินมาร่วมประชุม แต่กัมพูชากลับไม่ส่งใครมาเลย
การไม่มาเข้าร่วมประชุมแบบนี้มันก็เหมือนกับการยอมรับไกลๆเลยสิครับว่าตัวเองมีปัญหาจริง หรือไม่ก็คือไม่ให้ความร่วมมือกับประชาคมโลกในการแก้ปัญหานี้
ถูกต้องค่ะ มันยิ่งตอกย้ำภาพลักษณ์เชิงลบของตัวเองในเวทีโลก และทำให้แรงกดดันทางการทูตยิ่งเพิ่มสูงขึ้นไปอีก มันทำให้เรื่องเล่าของไทยที่ว่าเรากำลังสู้กับภัยคุกคามระดับโลก ดูมีน้ำหนักมากขึ้นไปอีกในสายตาของประเทศอื่น ๆ
ฟังมาทั้งหมดนี่ ภาพมันใหญ่และซับซ้อนกว่าที่คิดไว้ตอนแรกมากเลยนะครับ จากแค่ข่าวปะทะกันตามชายแดน มันลามไปถึงสงครามไซเบอร์ ข่าวปลอม เกมการเมืองของมหาอำนาจ แล้วก็ลากยาวไปถึงผลกระทบทางเศรษฐกิจที่รุนแรงขนาดนี้ เรียกได้ว่ามันเปลี่ยนโฉมหน้าความขัดแย้งไทยกัมพูชาไปโดยสิ้นเชิงเลย
ใช่ค่ะ ถ้าจะให้สรุปหัวใจสำคัญที่สุดของการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ ก็คือการที่ประเทศไทยสามารถเปลี่ยนกรอบของความขัดแย้งได้สำเร็จ จากที่อาจจะถูกมองว่าเป็นผู้รุกรานในสงครามแย่งชิงดินแดนแบบเดิมๆ ให้กลายมาเป็นผู้พิทักษ์ด่านหน้าของโลก ในการต่อสู้กับภัยคุกคามข้ามชาติที่ชื่อว่ากองทัพสแกมเมอร์ ซึ่งการพลิกเกมทางความคิดแบบนี้ล่ะค่ะ คือยุทธศาสตร์ที่น่าทึ่งและส่งผลกระทบในวงกว้างอย่างที่เราคุยกันมาทั้งหมด
มันก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่น่าคิดต่อจริง ๆ นะครับ
ค่ะ และนี่คือสิ่งที่น่าคิดตามไปยาวๆเลย คือการที่ไทยสร้างวาทกรรม กองทัพสแกมเมอร์คือภัยคุกคามระดับโลกขึ้นมา แล้วมันดันได้รับการยอมรับแบบเงียบๆจากมหาอำนาจด้วย สิ่งนี้อาจจะกลายเป็นคู่มือหรือต้นแบบรูปแบบใหม่ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด หรือเปล่า ที่รัฐชาติหนึ่งจะสามารถหยิบมาใช้เป็นเหตุผลอ้างความชอบธรรม ในการใช้กำลังทหารโจมตีอีกรัฐชาติหนึ่ง โดยการเบลอเส้นแบ่งที่เคยชัดเจนระหว่าง การปราบปรามอาชญากรรม กับการทำสงครามให้มันกลืนเป็นเนื้อเดียวกัน